สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มากับบ่าวต้นเนาะ มาชมวิวถนนหนทาง
ยามค่ำคืนพี่น้อง บรรยากาศโคตรดี เย็นสบาย อยู่ที่สะพานลอยเนาะ
นี่ก็สถานีรถไฟบางหว้าเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
งามเลยพี่น้อง
วิวสวยงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้น รถก็วิ่งตลอดเลย เป็นตาม่วนพี่น้องเอ้ย มาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนำกัน เย็นๆ มื้อนี้
ลมเย็นๆ
ฝนหัวแต่เช้าตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้รถบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ เบิ่งวิว โอ้ นะ บรรยากาศ อันนี้คือสะพานลอยเด้อครับ สะพานลอยลงมาแต่สถานีรถไฟบางหว้า บ่อนสุดสายพอดีเด้อครับเด้อ โอ้ บรรยากาศสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ยามค่ำคืน ผู้ใดที่มักเที่ยวมักหยังก็ โอ้ย เดินทางช่วงนี้สบายพี่น้อง
บรรยากาศ อันนี้ก็งามพี่น้อง
บ่าวต้นคนหล่อเนาะ ฝาก
ฝากติดตามช่องบ่าวต้นเด้อเนาะ ชื่อระดับแรกเลยต้น บ่าวต้นบ้านดอนเนาะ ทางยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เพจต้นครับ ติดตามทางเพจนำแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้เฮา
มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิว บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย กะสิพามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนบนรถไฟเพิ่น รถไฟกำลังเดินทางข้างบน เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง แม่นออกไปไกลแล้ว ไปบนไปแล้ว
บรรยากาศงามๆ พี่น้อง
เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกเส้นทางหนึ่งครับ อันนี้ประตูเนาะ ประตูเพิ่นปิดแล้วเด้อนี่ ลงจอดบางหว้า ลงจอดบางหว้า โอ้ บรรยากาศสวยงามพี่น้องเอ้ย ด้านบน มื้อนี้ก็มากับเสี่ยต้นเพิ่นมื้อนี้ โอ้ วิวสวยๆ งามๆ พุ้นนะ
เย็นๆ พี่น้อง
อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย อ๋อ โต ปกติเส้นนี้รถติดเด้อพี่น้อง มื้อนี้รถบ่ติดครับ โอ้ สวยงามแฮงพี่น้องเอ้ย สวยงามแฮง อันนี้ขาเข้าไปเพชรเกษมเด้อพี่น้องเด้อ มีรถเมล์สาย 89 บ่ หรือสายหยังวะ บ่าวต้นเพิ่นก็ โอ้ บ่าวต้นคนหล่อเพิ่นน่ะ ลายเต็มโตเด้อพี่น้อง
บรรยากาศเย็นสบาย บรรยากาศอยู่สถานีเนาะ
ตอนนี้อยู่
สะพานลอยพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ในสะพานลอยเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ
ถ่ายภาพมุมสูงครับพี่น้อง รถบรรทุก วิวงามๆ สวยๆ พี่น้องเอ้ย มีหยังสิส่ำในกรุงเนาะพี่น้อง นี่ก็สะพานลอยเฮาย่างเข้ามาเมื่อกี้เนาะ อ๋อ สถานีรถไฟ มาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้รถสิหลายกว่าพี่น้อง เออ พู้นพี่น้องเอ้ย เส้นทาง บางคนมานี่ เข้าช่องผิดก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนั้นบ่าวนนท์สิขึ้นไปกลับรถ ดันออกมาเส้นนี้ซ้ำ <laughs> หาทางกลับรถพู้น กว่าสิกลับรถได้ก็ตั้งไกลเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ สวยงาม สวยงามพี่น้อง นี่แหละถนนประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่ว่าทางบ้านเฮา คนทางบ้านเฮาที่ว่าอยากเบิ่งประเทศไทยเด้อครับเด้อ นี่เด้อ อยากเห็นถนนประเทศไทยนี่ล่ะ มาเบิ่งเอา วิวสวยงามพุ้นนะ มีตึกมีหยัง ตึกเต็มอยู่ เบิ่งพี่น้อง ไฟข้างหลังพุ้น โอ้ ไฟงามอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ้น มีป้ายโฆษณา
ไฟงามพี่น้องเนาะ บรรยากาศแบบว่างามแฮง
เห็นแล้ว
พากันออกมาเบิ่งเนาะ อยู่ในห้องก็เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้สิมาถ่ายเฮ็ดถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เนาะ
สำหรับคนที่อยู่ทางบ้านเฮานะ
เนาะ
ที่บ่เคยเห็นก็เข้ามาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด
บ่ดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเอามาเบิ่งเองนั่นแหละ เพราะว่าอยู่ในห้องมันฮ้อน
ก็ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ แบ่งปันกัน
แม่น
โอ้ วิวบรรยากาศสวยดีพี่น้องเอ้ย เอา ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อ บ่าวนนท์ก็สิไปเซเว่นก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดี